สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์ในกิจการผมให้หัวข้อว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจ บารนาบัสเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นลูกของการหนุนน้ำใจชื่อเดิมของเขาชื่อว่าโยเซฟนะครับ แต่เขาเป็นแบบอย่างอย่างไรในกิจการบทที่4ข้อ36 37บอกว่าโยเซฟคนเลวีจากเกาะไซปรัสซึ่งเป็นอัครทูตเรียกว่าบารนาบัสแปลว่าลูกแห่งการให้กำลังใจได้ขายที่ดินของเขาและนำเงินมาวางแทบเท้าของอัครทูตตอนนี้เราสังเกตว่าบารนาบัสที่เรียกว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจนั้นสิ่งแรกที่เขาทำคือหนุนใจด้วยการช่วยเหลือคน ท่านไม่ได้เป็นแค่คนที่รู้ว่าคนอื่นลำบากแต่ท่านขายที่ดินของท่านครับและเอาเงินมาช่วยเหลือคนลำบากยากจนจะสังเกตว่าท่านเห็นแล้วว่าความลำบากของคนอื่นนั้นมีมากมายจริงๆท่านเลยยอมเสียสละในบางอย่างเพื่อให้คนอื่นได้รับสิ่งที่ดีด้วยนั่นคือสิ่งแรกครับท่านหนุนใจโดยการช่วยเหลือสิ่งที่สองครับในพระคัมภีร์กิจการบทที่9ข้อ27เนี่ยนะครับตอนที่ซาโลนะครับ เคยข่มเหงคริสเตียนมากมายและเดินทางไปเมืองดามัสกัสพอไปถึงที่นั่นเนี่ยนะครับเขาพบว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพบเขากลางทาง เปาโลตาบอดครับและเมื่อพระเจ้าทรงรักษาเขาแล้วเปาโลเริ่มประกาศพระนามของพระเจ้าและเปาโลอยากจะรู้จักกับพวกอัครทูตแต่ไม่มีใครกล้าจะพาไปครับพระคัมภีร์ในบทที่9ข้อ27บอกว่าบานาบัสได้พาท่านไปหาอัครทูตและเล่าให้เขาฟังว่าซาโลได้เห็นพระผู้เป็นเจ้ากลางทางพระองค์ตรัสกับท่านท่านจึงประกาศออกพระนามพระเยซูด้วยใจกล้าหาญในเมืองดามัสกัสสังเกตนะครับบานาบัสได้พาเปาโลเป็นตัวช่วยเป็นตัวรับรองเวลาที่เรารับรองใครสักคนหนึ่งนะครับและอยู่ รับรองเขาว่าเป็นพวกเดียวกับเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เขาเป็นตัวเชื่อมวันนี้เหมือนกันครับเวลามีคนใหม่เข้ามาต้องการรู้จักพระเจ้าเราต้องเป็นตัวเชื่อมมีบางคนอยากจะเติบโตขึ้นรับใช้พระเจ้ามากขึ้นเราต้องเป็นตัวเชื่อม อันที่3ครับหนุนใจในการอยู่เคียงข้าง พระคัมภีร์ได้กล่าวในข้อ25 26บอกว่าบานาบัสไปหาซาโลที่เมืองทาราซัสเมื่อพบแล้วจึงพาท่านมาที่อันทิโอกท่านทั้งสองได้ประชุมกันที่คริสตจักรตลอดปีหนึ่งได้สั่งสอนคนเป็นอันมากและที่อันทิโอกนั่นเองพวกสาวกได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนครั้งแรกพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าบานาบัสได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับเปาโลครับตลอดหลายวันประมาณ1ปีไปหาซาโลไปพบซาโลแล้วพามาประชุมด้วยกันรับใช้ด้วยกันตลอด1ปีครับและเป็นเหตุให้เปาโลได้เข้มแข็งขึ้นรับใช้พระเจ้าได้มากมายพระคัมภีร์ใหม่27เล่มเนี่ยนะครับถูกเขียนด้วยเปาโล14เล่ม และชีวิตของเปาโลเมื่อรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าตรงที่ว่าตอนแรกเนี่ยนะครับชื่อของบานาบัสมักจะมาก่อน จนถึงบทที่กิจการบทที่13ข้อที่2บานาบัสชื่อจะมาก่อนซาโลนะครับแต่พอหลังจากนั้นในบทที่13ข้อ43ชื่อของเปาโลมาก่อนบานาบัส แต่บานาบัสไม่ได้สนใจเรื่องนั้นครับท่านสนใจอยู่แค่อยู่เคียงข้างและสร้างคนให้เข้มแข็งนะครับ ประการที่4ครับก็คือหนุนใจโดยการให้โอกาส ในกิจการบทที่15ข้อ37ตอนนี้มาถึงเรื่องของบานาบัสอยากจะพามาระโกไปด้วยแต่มาระโกเคยทิ้งเปาโลเปาโลไม่ชอบคนแบบมาระโกที่เหยาะเหยาะแยะแยะ ก็เลยมีความขัดแย้งกันระหว่างเปาโลกับบานาบัสนะครับบานาบัสก็พามาระโกไปส่วนซาโลก็พาซีลาสไป ซาโลก็ไปเจอเรื่องหนักครับไปโดนเฆี่ยนและโดนจำคุกที่ฟิลิปปีส่วนบานาบัสพามาระโกลงเรือไปไซปรัสและต่อมามาระโกได้กลายเป็นคนหนึ่งครับที่กลายเป็นทีมงานที่เข้มแข็งของอาจารย์เปาโลเพราะใครครับเพราะบานาบัสเป็นลูกของการช่วยเหลือเป็นลูกของการรับรองเป็นลูกของการอยู่เคียงข้างเป็นลูกของการให้โอกาสซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการหนุนน้ำใจวันนี้พระเจ้าต้องการลูกแบบบานาบัสอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าเพื่อจะทำหน้าที่ช่วยเหลือรับรองเคียงข้างและให้โอกาสกับคนอยู่เสมอขอพระเจ้าอวยพรครับ